ได้
มาดิ ลงพร้อมกันกับมันจะมัน มันจับปืนในก่อนในบ้านเอ้าตายกู มันจับคิดคูได้
Team Wipeout.
โอ้ถึกจัดเลยไอ้นี่ หลังคา หลังคาดาว
ดีไปแน่ไปแน่ไปแน่ จ้า
ตรงนี้ตัว
ลมแดดลงดี เอ๊ะ
Triple kill.
เอาดูเอาดู มันหิวคิวแม่กระกระดอกไปชุก อย่าไปพาม
เออ บรูลาดจำเองเออ นั่นน่ะ ปักตังอยู่ มันกูดหัวตา อันนี้ด้วย
ไอ้วอบ่มีเออ
Quadra kill.
แหม เจ็บเจ็บ
ก็ใช่เหรอ
Dominating.
เดี๋ยวเดี๋ยวปัดกู โดนลาดแหงเอ๊ะ มาละ
Unstoppable.
มันลงชกเก่า
อันนี้ มา
Rampage.
มันอะไร เออมันสิตายเลย สุกก่อนสุกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอะไรมายิงมันได้ไหม ยิงมันได้ไหม โอ้ย
โอ้ไปเพื่อยังวะ
โอ้มันยิงมันเลย
คิวคิวแม่งกระดกระดก
คอยคอย
Killing spree. Killing spree.
โอ้
Killing spree.
ตาย ถูกกันเห็นป่ะ
Team wipeout.
ไปเอามันในดับ ก็โดนโดนลอยลอยแปดสิบแล้ว ซัดเลย
เนี่ยมัน
รอรอ
Team wipeout. Killing spree.
เดี๋ยวครบให้
เย่ แหม เออ